และนี่คือ Self-Love Growth Journey ที่จะเดินบนเส้นทางนี้ไปพร้อมคุณ คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งเราดูเข้าใจคนอื่นดีเหลือเกิน แต่กลับไม่แน่ใจเลยว่าตัวเราจริงๆเป็นใครกันแน่ เราใช้ชีวิตไปตามจังหวะของสังคม ทำสิ่งที่คิดว่าควรทำ ไปตามเส้นทางที่คนรอบตัวคาดหวัง แต่บางทีเราอาจไม่เคยหยุดตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า วันนี้ฉันอยากชวนคุณหยุดสักนิด แล้วลองถามตัวเองด้วย5คำถามนี้ คำถามที่อาจช่วยให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นกว่าที่เคย ข้อ 1 อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาที่สุด คือช่วงเวลาที่คุณได้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก หรือคือความเงียบสงบที่คุณได้อยู่กับตัวเอง ข้อ 2 ถ้าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน หรือความคาดหวังของใคร คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน คุณยังจะเลือกเส้นทางเดิมอยู่ไหม หรือมีอะไรบางอย่างที่คุณเคยฝันถึง แต่ยังไม่เคยให้โอกาสตัวเองเลย ข้อ 3 อะไรคือสิ่งที่คุณกลัวที่สุด และทำไมมันถึงสำคัญกับคุณ บางครั้ง ความกลัวสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เรายังไม่ได้เผชิญหน้ากับตัวเอง และมันอาจเป็นเบาะแสที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ข้อ 4 คุณกำลังพยายามพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอยู่หรือเปล่า คุณทำสิ่งนี้เพื่อตัวเองจริงๆ หรือคุณกำลังพยายามทำให้ใครบางคนพอใจ ข้อ 5 ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะเสียดายอะไรที่สุด คือสิ่งที่คุณผลัดวันประกันพรุ่งมาตลอด หรือคำพูดที่คุณยังไม่ได้บอกใคร หรือเป็นความกล้าที่คุณยังไม่เคยได้ให้โอกาสตัวเอง ฉันเข้าใจดีว่าบางคำถามอาจไม่มีคำตอบในทันที และบางคำตอบอาจเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่การได้ถามตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจตัวเอง และการเข้าใจตัวเองคือก้าวแรกของการรักตัวเอง เผื่อว่าวันนี้คุณอาจกำลังต้องการใครสักคนที่เข้าใจ และฉันอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เดินเพียงลำพัง